สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Sara Beauty London ลูกค้าหลายคนมีคำถามเข้ามาถาม SARA ว่า แต่ละแบบใช้แตกต่างกันยังไง แล้วมีกี่แบบมีแบบไหนบ้าง วันนี้ SARA จะมาแนะนำนะคะ ว่าแต่ละแบบเหมาะสำหรับคนหุ่นแบบไหนใช้ยังไง แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานกันยังไงบ้าง แบบแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันฮอลลีวูดฮอลลีวูดนี่ SARA แนะนำเหมาะกับการใส่ไปข้างนอก ใส่เป็นแฟชั่น หรือว่าใส่ออกงานอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอเซ็ต ที่ขยายได้ถึง หก นิ้ว แล้วก็ดึงเอวได้ S สุดเลยนะคะ ตัวเนี้ยแนะนำสำหรับคนที่เคยใส่ Sara Beauty ตัว สิบเอ็ด นิ้วกับ เก้า นิ้วแล้วนะคะ ตัวนี้จะรัดแน่นกว่าเพราะว่ามีตัวเหล็กสปริงเนี้ยมีถึง ยี่สิบสี่ จุดนะคะ ผ้าไม่ยืด ข้างหลังจะเป็นเชือกสามารถปรับแล้วก็ขยายได้ถึง หก นิ้ว ตัวนี้มี สาม สีจะมีสีน้ำตาล สีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบครึ่งตัว เก้า นิ้วนะคะ วัสดุนี้ทำมาจากข้างในเป็นลาเท็กซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนื้อผ้าข้างนอกแล้วก็ข้างในตรงนี้ค่ะ จะเป็น cotton มีสปริงเหล็ก เก้า จุดนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสปริงเหล็ก เก้า จุด แล้วก็จะมีสกรีน SARA ตรงนี้ มี สาม ตะขอปรับได้ แบบครึ่งตัว เก้า นิ้วนี่จะเหมาะกับคนรูปร่างคนตัวเล็ก ช่วงตัวไม่ยาวมากอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ออกกำลังกายได้ แล้วก็ใส่ได้ทุกวัน ใส่บรรเทาอาการปวดหลังได้ เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอด เพื่อ support หลังให้อกตั้งหลังตรงนะคะ แล้วก็ ใส่เพื่อให้ เอว S เก็บหน้าท้อง ตัวนี้จะไม่ดันหน้าอกมาก เห็นไหมคะ ถ้า SARA ใส่มันก็จะไม่ดันหน้าอกขึ้นมามาก ก็จะพอดีสำหรับใส่สบายๆ แต่ก็ยังเก็บหน้าท้องอยู่ ต่อไปจะเป็นแบบครึ่งตัว สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้ SARA จะใส่ทุกวัน แล้วก็ใส่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าตัวเล็กกว่านี้ เวลาใส่เวลานั่งมันจะดันหน้าอกแล้วก็ไม่ค่อยสบายเนาะ ตัวนี้เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของแบรนด์ Sara Beauty London นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอด คนที่ต้องการเก็บหน้าท้อง คนที่ปวดหลังหรือว่าอยากอกตั้งหลังตรง อยากเก็บหน้าท้องทันที อยากมี เอว เอส เพิ่มขึ้นตัวนี้ SARA แนะนำแล้วก็สามารถใส่ออกกำลังกายได้นะคะ ไม่อึดอัดค่ะ แบบครึ่งตัว สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็แบบครึ่งตัว เก้า นิ้วจะมีไซส์ตั้งแต่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส จนถึง หก เอ็กซ์ แอล นะคะ แบบครึ่งตัว สิบเอ็ด นิ้วนี้จะมีให้เลือกมากกว่า สิบเอ็ด สีนะคะ แล้วก็แบบครึ่งตัว เก้า นิ้วจะมีแค่ สอง สี มีสีดำกับสีเนื้อค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบเต็มตัวสายเล็กแบบปรับสายได้ สามารถปรับสายได้เหมือนสายเสื้อใน ตัวนี้ SARA แนะนำให้สำหรับคนที่มีเนื้อด้านหลังเยอะ เวลาใส่บางคนจะเนื้อปริ้นนะคะ ตัวนี้จะมีสองสี มีสีดำกับสีเนื้อ มีไซส์ตั้งแต่ เอ็กซ์ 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 จนถึง หก เอ็กซ์ แอล นะคะ ถ้าอยากได้ไซส์ที่แน่นอน SARA แนะนำให้สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบเต็มตัว แบบเต็มตัวสายใหญ่ตัวนี้จะปรับสายไม่ได้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่หน้าอกใหญ่อะค่ะ เพราะว่าตัวสายใหญ่เนี้ยจะช่วย support ไม่ให้เราเจ็บตรงสายอะค่ะ มันจะช่วย support หน้าอกได้ดี แล้วก็เก็บเนื้อด้านหลัง เก็บหน้าท้องเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่สบายมากเลยนะคะ มีสองสี มีสีดำกับสีเนื้อ มีไซส์ เอ็กซ์ เอส จนถึง หก เอ็กซ์ แอล เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นวัสดุเหมือนกัน จะมีวัสดุข้างในเป็นลาเท็กซ์ แล้วก็ชั้นผ้าข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นผ้า cotton จะมีสปริง เก้า จุด เพื่อจะดามหลังให้เราตรง แล้วก็ช่วยเก็บหน้าท้องได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทุกตัวนี้สามารถใส่ออกกำลังกายได้นะคะ ทั้ง สี่ แบบเลยค่ะ แบบครึ่งตัว เก้า นิ้วนะคะ จะมีไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส จนถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะ เพราะว่าถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้เวลาใส่ไปแล้วมันจะไม่เก็บเนื้อหลังนะคะ แล้วมันก็จะไม่เก็บหน้าท้องช่วงล่าง แบบ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ไซส์เล็กสุดก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส เหมาะสำหรับคนที่มีเอวประมาณ ยี่สิบ นิ้ว ไซส์ใหญ่สุดก็คือ หก เอ็กซ์ แอล จะเก็บหน้าท้องได้ถึง ห้าสิบสองถึงห้าสิบสี่ นิ้วเลยนะคะ ที่ลูกค้าเคยสั่งไป แบบเต็มตัวก็จะมีจนถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส จนถึง หก เอ็กซ์ แอล เหมือนกันค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจต้องการสั่งซื้อนะคะ สามารถ add ได้ทาง Facebook Fanpage หรือว่าสั่งกับตัวแทนทั้งทางเว็บไซต์ ทาง ไลน์ ทาง ไอ จี ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถ search ใน Google ได้นะคะ Sara Beauty London หรือที่ร้านหน้าท้อง Sara Beauty ก็จะขึ้นมาให้เลือกมากมาย เพราะว่าเรามีตัวแทนมากกว่า สิบ กว่าประเทศนะคะ ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ แต่งตัวได้อย่างมั่นใจ Confidence is beautiful แค่มั่นใจทำอะไรก็สวย